ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
หน่วยซีลนาวิกเคลื่อนไหวใหญ่บุกทัพเรือญี่ปุ่นส่งยุทโธปกรณ์ช่วยไทยผบ.นาวิกโยธินลุยคุยผบ.นาวิกโยธินเกาหลีจับตาซ้อมรบเดือดจากที่มีการรายงานการสั่งเตรียมพร้อมของกองทัพไทยในการป้องกันอธิปไตยของประเทศโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกซึ่งมีความเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญของกองทัพเรือที่ซ้อมรบต่อเนื่องรวมทั้งร่วมกับเกาหลีใต้และญี่ปุ่นถึงความมั่นคงและการช่วยด้านอาวุธ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพเรือได้มีการเผยแพร่การเตรียมพร้อมรบครั้งใหญ่ของหน่วยรบกองทัพไว้อย่างน่าสนใจว่าเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พลเรือเอกกรวิช ฉายารถี ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นประธานในพิธีการเปิดการฝึกองค์บุคคลและยุทธวิธีกองเรือ กองบิน และหน่วยสงครามพิเศษทางเรือหรือว่าหน่วยซิลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีผู้บังคับบัญชาในกองบัญชาการกองเรือยุทธการและหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองเรือยุทธการรวมในพิธีณบริเวณท่าเรือแหลมเทียนฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีการฝึกดังกล่าวเป็นไปตามแผนการฝึกประจำปีของกองเรือยุทธการซึ่งเป็นหน่วยกำลังรบหลักของกองทัพเรือการฝึกในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับกำลังพลแล้วยังมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมตลอดจนการตรวจสอบและการประเมินความพร้อมในทุกด้านได้แก่ด้านองค์บุคคลด้านองค์วัตถุและด้านองค์ยุทธวิธีซึ่งสอดรับกับนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ว่าปีแห่งความพร้อมรบของกองทัพเรือขณะที่ในวันเดียวกันกองพลนาวิกโยธินได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความเปิดเผยว่าพลเรือตรีโยธินธนมูลผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธินตรวจความพร้อมรบกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ณลานสวนสนามกรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้าอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีและตรวจความพร้อมรบของกองร้อยเฉพาะกิจนาวิกโยธินณกองพันลาดตระเวนกองพลนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีอย่างไรก็ตามทีมข่าวคริติกค่ะได้มีการตรวจสอบถึงความพร้อมรบของกองทัพเรือก็พบกับความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องดังนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นาวาเอกนาราคุณโททมผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่ากองทัพเรือได้มีการจัดผู้แทนเข้าร่วมการประชุม Navy to Navy Talk กับกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นณกรุงโตเกียวระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อกระชับความร่วมมือและมิตรภาพระหว่างกองทัพเรือทั้งสองประเทศ ทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือความร่วมมือด้านการพัฒนาบุคลากร ซึ่งกองทัพไทยส่งนักเรียนนายเรือไปศึกษาที่ญี่ปุ่นต่อเนื่องมากกว่า ห้าสิบ ปี รวมถึงหลักสูตรอบรมต่างๆ นอกจากนี้กองทัพเรือญี่ปุ่นยังให้การสนับสนุนด้านยุทโธปกรณ์ในการรักษาความปลอดภัยทางทะเล และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ การประชุมเป็นไปด้วยมิตรภาพและความเข้าใจที่ดี โดยทั้งสองกองทัพมีเป้าหมายร่วมกันคือ เสริมสร้างความมั่นคงทางทะเล และส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากท้องทะเลอย่างเสรีและยั่งยืน พร้อมกันนี้ยังหารือแนวทาง เตรียมการจัดงานฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น ในปี พอศอสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นทางด้านวัฒนธรรม เศรษฐกิจ และความมั่นคงของสองประเทศ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่า พลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เดินทางเข้าร่วมงาน The Seoul International Aerospace and Defense Exhibition หรือว่า เอ ดี อี เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ณ เมืองโกยาง ประเทศเกาหลีใต้ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามคำเชิญของผู้บัญชาการนาวิกโยธินเกาหลีใต้ในการเยือนครั้งนี้ ผู้บัญชาการหน่วยนาวิกโยธินได้มีการเยี่ยมกองบัญชาการนาวิกโยธินเกาหลีใต้ และหารือแนวทางความร่วมมือด้านความมั่นคง และการฝึกอบรมร่วมระหว่างสองประเทศ พร้อมกับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้บัญชาการนาวิกโยธินจากประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก การเข้าร่วมงานในครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างนาวิกโยธินไทยและเกาหลีใต้ และตอกย้ำบทบาทของกองทัพเรือไทยในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเรือตรีกรจักรยศสาร รองโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเรือโทวีรุดมม่วงศรี ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่สาม ทำการตรวจสอบความพร้อมในการปฏิบัติทางทะเลของเรือ และอากาศยานในกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สาม ซึ่งประกอบด้วยเรือหลวงกระบุรี เรือหลวงกระบี่ เรือหลวงหัวหินเรือต่อ สองเจ็ดหนึ่ง และเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบที่สี่ โดยทำการฝึกทบทวนเตรียมความพร้อมทั้งองค์บุคคล องค์วัตถุ และยุทธวิธี เพื่อให้เกิดความพร้อมปฏิบัติภารกิจป้องกันอธิปไตยของชาติทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการปฏิบัติตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งความพร้อมรบของกองทัพเรือ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
กองทัพเบรกนายกทันควัน ยันไม่ปล่อยเชลย จนกว่าจะไม่เป็นปฏิปักษ์ วงถกผู้นำเอเปกและผู้แทน ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจไร้เงาเขมร จากกรณีสหรัฐเข้ามาคล้ายจะบังคับให้ไทย จะต้องทำการปล่อยตัว สิบแปด เชลยศึกกัมพูชา ขณะที่ก็มีความเคลื่อนไหวของกองทัพในเรื่องของเชลยศึก ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่านายกกับกองทัพอาจดูไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน หลังจากที่มีการกล่าวถึงกองกำลังไทยรุกล้ำกัมพูชา ล่าสุดเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีของวันนี้ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวก่อนเดินทางเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ สามสิบสอง เมืองฮยองจู สาธารณรัฐเกาหลีใต้ ถึงความคาดหวังที่ประเทศไทยจะได้ประโยชน์จากการประชุมครั้งนี้ว่าจะได้เจอกับผู้นำหลายประเทศอาทิ จีน แคนาดา เกาหลี บรูไน เมื่อถามว่ามีโอกาสเจอกับผู้นำจีนเพื่อพูดคุยเรื่องของแร่แรเอิร์ธ หลังมีความกังวลว่าประเทศไทยจะต้องถ่วงดุลทั้งประเทศจีนและสหรัฐอเมริกา ซึ่งนายอนุทินกล่าวว่าจะเจอกับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน จะเสนอให้เร่งพิจารณาซื้อข้าวจากประเทศไทย ห้าแสนตันทั้งนี้นายอนุทินกล่าวถึงการถอนกองกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชา ภายในกรอบระยะเวลา สาม สัปดาห์ ส่วนที่ชาวบ้านชายแดนมีความกังวลการลงนามสันติภาพจะทำให้ไทยเสียเปรียบ นายกบอกว่าเท่าที่พอจำความได้ไม่เคยเสียเปรียบใคร คนถึงไม่ชอบหลายคน ตั้งแต่ประกอบอาชีพหาเลี้ยงตัวเองมา ตั้งแต่จบการศึกษายังไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองทำให้องค์กรที่สังกัดอยู่เสียเปรียบ ตรงกันข้ามมีความชำนาญพอสมควรในด้านการเจรจา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้า เรื่องความเมือง และบางครั้งก็ทำได้มากกว่าที่คาดหวัง แต่จะยึดหลักคู่เจรจาต้องได้รับความเป็นธรรม ซึ่งเป็นเทคนิคของตัวเองอธิบายไม่ได้ ในขณะที่เพจไทยคู่ฟ้าค่ะ ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ สามสิบสอง และการประชุมที่เกี่ยวข้อง ณ เมืองคยองจู สาธารณรัฐเกาหลี พร้อมกับมีการพบปะผู้นำและผู้แทนใน ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีการตรวจสอบถึงสมาชิก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจที่เข้าร่วม ก็พบว่ามีดังนี้ สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย บรูไน แคนาดา ชิลี จีน ฮ่องกง อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น มาเลเซีย เม็กซิโก นิวซีแลนด์ ปาปัว นิวกินี เปรู ฟิลิปปินส์ รัสเซีย สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ไต้หวัน ไทย และเวียดนาม ด้านพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกออกมาชี้แจงการปล่อยตัวเชลยศึกว่าการพิจารณาปล่อยตัวเชลยศึกเป็นไปตามหลักกติกาสากลและกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งจะพิจารณาจากลักษณะท่าทีของความเป็นปฏิปักษ์ที่เคยมีต่อกัน และต้องมีการลดระดับลงชัดเจน ผ่านผลการดำเนินการตามข้อตกลงที่ทั้งสองประเทศเห็นชอบร่วมกันไว้แล้ว สี่ ข้อหลักได้แก่ การถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน การเก็บกู้ทุ่นระเบิด การปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ และการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนในปัจจุบันทั้งสองฝ่ายได้เริ่มจัดทำแผนปฏิบัติการตามกรอบห้วงเวลาและเริ่มปฏิบัติการบางส่วน เช่นการถอนอาวุธหนัก อย่างกรณีการเคลื่อนย้ายรถถังออกจากพื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศ เมื่อ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการประชุมฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการประสานงานชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า อาร์ บี ซี ระหว่างกองทัพภาคที่สองของไทย และภูมิภาคทหารที่สี่ของกัมพูชา เพื่อปรับกำลังและถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่การเก็บกู้ทุ่นระเบิดฝ่ายไทยได้เสนอพื้นที่ดำเนินการเบื้องต้น สิบสาม พื้นที่ ครอบคลุมเขตปฏิบัติของกองทัพภาคที่หนึ่ง กองทัพภาคที่สอง และกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการแล้วใน สี่ พื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด ซึ่งเมื่อพื้นที่มีความปลอดภัยจะเข้าสู่กระบวนการสำรวจ เพื่อจัดทำหลักเขตแดนชั่วคราว และตรวจสอบสิทธิการถือครอง ส่วนการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติและสแกมเมอร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงมหาดไทยร่วมกันดำเนินการ โดยได้มีการประสานส่งข้อมูลเป้าหมายให้กับทางการกัมพูชา พร้อมจัดตั้งทีมเฉพาะกิจร่วม หลังจากนี้ฝ่ายไทยจะดำเนินการติดตามความก้าวหน้าจากที่ได้มีการทำการตกลงกันไว้และเห็นชอบร่วมกัน ผ่านเวทีการประชุม เจ บี ซี จี บี ซี อาร์ บี ซี เพราะหากสิ่งที่ได้ตกลงกันไว้ไม่บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมเพียงพอกองทัพบกอาจจะพิจารณาเสริมใช้มาตรการอื่นภายใต้กรอบกฎหมายและกติกาสากลมาสนับสนุนเพิ่มเติมก่อนหน้านี้พบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานายอนุทินได้มีการตอบคำถามที่ได้มีการพูดถึงว่าคนไทยมีการบุกรุกพื้นที่กัมพูชาว่าสิ่งที่พูดหมายถึงพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่ต่างคนต่างอ้างสิทธิ์กันอยู่ก็ทำให้เคลียร์ต้องเจรจาต่อเพื่อให้เกิดความชัดเจนพร้อมกล่าวขอโทษที่ทำให้สับสนตนต้องการจะบอกว่าทุกอย่างทั้งสองฝ่ายต้องทำตามข้อตกลงที่มีกันไว้ส่วนที่ไปจับมือกับนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานั้นก็เป็นการลงนามในเรื่องของข้อตกลงสันติภาพซึ่งตนบอกกับนายฮุนมาเน็ตว่าประเทศไทยพร้อมดำเนินการเมื่อกัมพูชาได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้งสี่ข้อแล้วซึ่งเขายืนยันในส่วนที่เราต้องดำเนินการเช่นการคืนเชลยศึกทหารกัมพูชา สิบแปด นายซึ่งเราก็บอกไปว่าถ้าปฏิบัติตามข้อตกลงไปถึงจุดที่ฝ่ายทหารไทยมีความแน่ใจแล้วว่าเราจะทำเรื่องนี้ได้จนจบก็พร้อมที่จะคืนตัวตอนนี้ก็เตรียมการตรวจสุขภาพ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด